เจริญพรออกตนญาติโยมทั้งหลายโยมพ่อโยมแม่ มื้อนี้ลูกเณร ก็ได้มา เบิ่ง ชายหาดหรือว่าหาดทราย เนาะอยู่ที่ บ้านนาเมืองเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะ ก็สิมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ตากล้องเขาก็แม่นสามเณรซาวี เบิ่งเห็นหาดทรายแล้วปู ธรรมชาติเพิ่นพร้อมให้เฮา เฮาก็เป็นคนแบบว่ามักธรรมชาติอยู่แล้วหั้นนะ ก็เลยว่า เห็นแล้วก็บ่บ่อยากกลับเลยเนาะแต่ว่าก็สิเป็น ถ้าถือว่าหวนคืนกลับเมื่อเมื่อวัดเมื่อบานแล้ว นะ ก็ถือว่าหาดทรายนี่ เห็นเม็ดทรายนี่แหละ คักนะเห็นเม็ดทรายนี่ คักอีหลีนะ เม็ดทราย ลมก็พัด ก็ อันนี้ก็แม่น หาดบ้านนาเมืองเด้อผู้ใดสิมาเที่ยวมาเบิ่งก็สามารถมาเบิ่งได้ หาดบ้านนาเมืองเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเริ่มเฮ็ดเนาะ วันที่เจ็ดที่แปดเนาะเพิ่นสิเปิดนี่วันที่แปดเดือนสามเป็นกับวันแม่เนาะ แล้วก็แจ้งข่าวบุญนำเด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อบุญมหาชาติบุญพระเวสสันดรเนาะ อยู่ที่วัดคุณวิเศษ บ้านนาเมืองเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนี่แหละเนาะ วันที่เจ็ด เป็นมื้อตั้ง เนาะ แล้วก็วันที่แปด เป็นมื้อเทศ พระเวส แห่พระเวสเข้าเมืองมาในวันที่เจ็ด เทศเนาะ ฟังเทศตลอดคืน เบิดมื้อเบิดคืนนะฟังเทศกันนะ ฉะนั้นจึงบอกข่าวเป้าบุญมันยังโยมพ่อโยมแม่ผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากร่วมโมทนากันเทศพระเวสสันดรกับของเฮียนเซิร์เจริญพรได้เนาะ เนาะพระเวสสันดรบ่ หรือว่า กันมาที่บนในสิบสามกันเนาะ แล้วก็ต้นต้นหนึ่ง บางเทศพระเวสกันเทศพระเวสแล้วแม่นตามกำลังศรัทธาเนาะแต่ว่าเพิ่นใช้แล้วแม่นกันละสามแสนหรือว่าสองแสนนี่แหละเนาะแต่ยังสิแจ้งลงอีกตื้ม แต่ว่าเว้าไว้เพื่อกันบ่ให้ลืมเนาะโยมพ่อโยมแม่ ก็ถือว่า ปีนี้ เป็นปีแรกที่เริ่มเฮ็ดพระเวสนะอยู่ที่วัดคุณวิเศษบ้านนาเมือง ว่าไปก็โยแต่สิบเก้า สิบแปด สิบเก้า เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ห้าปี สิบสี่ สิบห้า สิบห้าจึงได้เฮ็ดเนาะ สองพันห้าจึงได้เฮ็ดบุญพระเวสถือว่าบุญมหาศาลเนาะเกี่ยวกับพระเวสสันดร ในศาสตร์เพิ่นพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นพระเวสสันดรโยมพ่อโยมแม่ บ้านนาเมือง อาชีพหลักของชาวบ้านนาเมืองนี่ก็คือหยัง บางคนก็บ่เข้าใจเนาะ ส่วนหลายอาชีพหลักก็สิแม่นหาปูหาปลา ปลูกผังเนาะปลูกผังเลี้ยงสัตว์ก็บ่ปานใดส่วนหลายก็หาปูหาปลาเป็นพนักงานเนาะ ข้าราชการ แต่ส่วนมากก็นำประมงนี่นะเนาะปูหาปลาไปโอ้ คักๆโยมพ่อโยมแม่เนาะ
ตก ตกน้ำ
เออไปก็ถ่ายโทรศัพท์ตกน้ำดอกแห้งน่ะโยมพ่อโยมแม่บ่ได้เบิ่ง
มีเท่ามีอย่างนี้นะ
เด้ออย่าลืมเด้อโยมพ่อโยมแม่เนาะ เป็นข้าวเป้าบุญนะเป็นตัว พระเวสสันดรเป็นมหาศาลเนาะ ผู้ใดที่มาร่วมก็มาได้วันที่เจ็ด แปดเก้า สามมื้อ อยากมาร่วม ฟังเทศพระเวส ตลอดคืนก็มาได้เพื่อที่ได้ไปพบพระศรีอริยเมตไตรเนาะ ตรงตรงตนลงมาตัดสรู้ข้างหน้าเนาะ องค์ถัดมา จากพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้า พระ โคดมหรือว่าโคตมะ ได้ เบิดไป แล้วจากศาสนาเพิ่นเบิดไป แต่ที่มีพระศรีอานหรือว่าศรีอริยเมตไตร เพิ่นก็สิลงมาตรัสรู้ข้างหน้า ในศาสนาศรีอริยเมตไตรนี้เนาะ ฉะนั้นจึงว่าฟังเทศก็เพื่อ เพื่อหยังเพื่อปรารถนาไปพบพระศรีอริยเมตไตร สีก็คือคุณงามความดี คุณงามความดีความสวยงาม อริยะอริยะก็คือ อริยะก็คือความฮอบฮูฮอบคอบ หรือว่าสีอริยะ เมตไตรก็คือเมตตาเมตตาธรรม ธรรมถึงโลก อริยะเมตไตร ถ้ามีเมตตาแล้ว ความสวยความงาม เฮ็ดให้โลกเฮานี่น่าอยู่ เสมอภาคกันเนาะ อริยะเมตไตร สิลงมาตรัสรู้ข้างหน้า ก็ถือว่าคันเฮาได้อยู่ในศาสนาเพิ่นนี่ก็โอ้ เพิ่นว่าน้ำ อ่าสิไหลเพียงกันไหลขึ้นไหลลงเนาะ ไหลขึ้นไหลลงน้ำสิมีสองสาย ก็ย้อนหยัง จึงมีน้ำสองสาย ย้อนคนเฮานี่มัน มันสิบ่ได้สร้างความชั่วเลยล่ะ เออคือเพิ่นว่าสีอริยะเมตไตรสิมีแต่เมตตา มีแต่คุณงามความดีสร้างคุณงามความดีสร้างก่อกองกุศลว่าซั่นซะ เออ เฮ็ดให้คนเฮานี้ มีแต่ความสุขความเจริญเพราะว่าบ่มีการบังเบียดฆ่าสัตว์เออบ่มีการจองล้างจองผลาญบ่มีพยาบาทเคียดแค้นซึ่งกันและกันเนาะเพิ่นจึงว่าเมตไตเมตไตก็คือเมตตาเมตตาธรรมก็คือทำคุณงามความดีเนาะจิตใจตัวเองที่ เป็นคนที่มีภูมิธรรมที่สูงเนาะ แบ่งปันกันคือว่าบ่มี
<laughs> ขลาด
บ่มีการหยังบ่มีการทำให้ซึ่งกันและกัน บ่มีการฆ่าบ่มีการปุ้นการจี้ เนาะโยมพ่อโยมแม่โยมพระศรีอานเพิ่นว่าเนาะศรีอานเนาะศรีอริยเมตไตรนั่นแหละเนาะเออตามได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจารย์สมภพ ได้ว่าไว้อาจารย์ตัดโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลาย มื้อนี้เฮามาเห็นก็เห็นข้ออรรถข้อธรรมอย่างหลวงหลายภายมาก อย่างเช่น เฮาทำความดีนะ ความดีที่เฮาเคยสร้างเคยทำมาเออบ่ให้หลายปานใดก็ได้ให้ซ้ำเม็ดทรายนี่เด้อโยมพ่อโยมแม่ ให้ซ้ำเม็ดทรายนี่ บ่ให้หลายนับเอาเม็ดทรายนี่ นะ นั่นว่าสร้าง <laughs> ก็จะสร้างคุณงามความดีมาหลายขนาดโยมพ่อโยมแม่ ถือว่า อยู่ไสก็ดีเบิดเนาะ อยู่ไสก็ดีอยู่ไสก็จบ ย้อนหยัง ย้อนคุณงามความดีบุญกุศลที่เฮาเคยสร้างมันมาตอบสนองเฮาได้โยมพ่อโยมแม่มาตอบสนองเฮา เฮ็ดให้เฮามีสุขสุขหั่งมั่งมีสุขกายสุขใจมั่งมีสีสุขหั้นแหละเออ อยู่ซุ่มกินเย็นกินบ่บกจกบ่ลง ก็ย้อน คุณงามความดีย้อนสี ศีละหรือว่าศีลเอาย่อมาปะ ย้อนศีล ย้อนคุณงามความดี ก็ย้อนศีลคันบ่มีศีลก็บ่สามารถที่สิสร้างคุณงามความดีบ่สามารถที่สิสร้างบุญสร้างกุศลได้ ถ้าบ่มีศีลแล้วบ่มีทานแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็นผู้ประเสริฐโยมพ่อโยมแม่คันมีศีลมีทานไปทางใดก็ก็จบก็ดี เนาะศีลก็บ่แม่นว่าศีลห้านี่นะปาณาทินนามุสากาเมสุรา เนาะในห้าข้อนี้ คันว่าขึ้นไปอีกก็แม่นสิบข้อ เนาะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สามร้อยสิบเอ็ดข้อขึ้นไป หลายอย่างหลายแนวหลายประการ แต่ว่าพุทธชนคนธรรมดาเฮาเนาะ หรือว่าสิเป็นโสดาบันก็เอาศีลห้า ยึดติดยึดถือพระรัตนตรัยเกี่ยวทั้งสามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่พออย่างนี้นะ จึงสิเป็นโสดาบันได้ เนาะ อันนี้แหละก็เป็นธรรมะเล็กๆน้อยๆธรรมะสั้นๆ ถ้าเฮามีศีลแล้วบ่เป็นผู้มักฆ่าบ่เป็นผู้มักโกรธก็สิมีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใสโยมพ่อโยมแม่ขาวเนาะคันว่ามีศีลหั้นนะคันว่ามีคันว่าบ่มีศีลแล้วโอ้ยเจ้าสิเฮ็ดเนาะ จังไดก็ดำคือเก่านี่สรุปแม่นบ่มีศีลบ่มีธรรมเลย <laughs> ดำเห็นบ่เด้ ดำเห็นบ่เด้ แต่บ่แม่นมันบ่เสมอไปได้เนาะโยมพ่อโยมแม่ ถึงแม้ดำ ก็ให้มันดำมีศีลมีธรรมซะ เนาะดำเกี้ยงซะคันว่าสิดำเออคันว่าขาวก็ให้มันขาวบริสุทธิ์ซะบ่เอาขาวทางนอก งามแต่เนาะทางในเป็นมักเดือ เอองามแต่เนาะทางในบ่เป็นเอาเพิ่นว่านะทั้งจิตใจก็ดีทั้งกายก็ดีเนาะ เอาสุดท้ายนี้เนาะ ก็สิขออำลาโยมพ่อโยมแม่กลับสู่วัดสู่วาสู่ห้องสู่หอ เนาะเออมื้อนี้ก็เป็นวันพระวันศีลเวียกเฮาเซาไว้โยมพ่อโยมแม่เนาะเออก็มีหลายคู่หลายคนก็หยุดเวียกหยุดงานหลายบ้านหลายเมืองเพิ่นก็ถือฮีตคองประเพณีอันเก่าย้อนว่าเฮา หยุดการค้าการอันนั้นวันศีลนะบางฮีตบางคองเพิ่นถือเนาะสุดท้ายนี้ก็ต้องสิขออ่าอำลาพระจากหรือว่าปิดคลิป ไปก่อนส่ำนี้เนาะก็สิขอให้โยมพ่อโยมแม่มีแต่ความสุขความเจริญสุขหังมั่งมีสุขกายสุขใจมั่งมีดีได้ขอเจริญพร